เรามีบทวิเคราะห์ของ JAS นะครับ เป็น Analyst Meeting เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ โดยภาพรวมเราก็มองเป็นบวกมากขึ้นนะครับ จากข้อมูลใหม่จากตัวเรื่องของสปอนเซอร์ที่กำลังจะเข้ามานะครับ เอ่อ เราเชื่อว่าน่าจะมีแรงเก็งกำไรขึ้นมาในหุ้นของ JAS เนื่องจากหุ้นเนี่ยมันลงไปกองอยู่ข้างล่างนะนะครับ อย่างไรก็ตามเราก็ยังระมัดระวังอยู่นะครับ เพราะว่ายังมีอีกหลายเรื่อง เดี๋ยวเราเล่าให้ฟังว่าเพราะอะไรนะครับ เอ่อ แบบระยะยาวเนี่ยเรายังแนะนำแค่ถือนะครับ ราคาเป้าหมายอยู่ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด บาทนะครับ เรื่องใหม่จากการประชุมเมื่อวันศุกร์เนี่ยมีอยู่ สอง เรื่องใหญ่ๆนะครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องการผิดนัดชำระของบริษัทลูกของ JAS อย่าง เจ ที เอส นะครับ ซึ่ง เอ่อ ผู้บริหารเนี่ยก็เล่าให้เราฟังนะ มันก็เป็นคำถามที่เราต้องถามนะ เอ่อ ว่าเขาตัดสินใจ แบบระมัดระวังนะครับ ในการที่จะรักษาสภาพคล่อง ของกลุ่มนะครับ เนื่องจากในช่วงที่ครบกำหนดการชำระคืนหุ้นกู้ของ เจ ที เอส เนี่ย คือวันที่ แปด เมษายนเนี่ย ตลาดการเงินเนี่ยค่อนข้างผันผวนนะครับ เนื่องจากเราเจอเหตุการณ์ใหญ่ๆมา สอง เหตุการณ์ คือเรื่องแผ่นดินไหวในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนา แล้วก็เรื่องของทรัมป์นะครับ อ่า ถ้าเป็นนับเป็นเวลาไทยก็คือวันที่ สาม กุมภาพันธ์นะครับ
อืม
ก็ทำให้ผู้บริหารเนี่ยค่อนข้างจะต้อง ต้องตัดสินใจนะครับ เราคิดว่า อ่า เดี๋ยวเราเล่าให้ฟังแล้วกันเราคิดยังไงนะครับ แต่ว่า เอ่อ สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ไปเนี่ย คือเขาก็เรียกประชุมผู้ถือหุ้นกู้นะครับ วันที่ แปด เมษายน วันที่ แปด พฤษภาคม โทษทีนะครับ มี สอง ออปชัน นะครับ ออปชัน ที่หนึ่ง ก็คือขอยืดระยะเวลาการชำระคืนนะครับ พร้อมกับเพิ่ม เอ่อ ดอกเบี้ยหน้าตั๋วให้นะครับ เอ่อ แบบที่สอง ก็คือเนื่องจากสถานะทางตลาดการเงินเนี่ยมันปรับตัวดีขึ้นเนอะ ดูจากตลาดหุ้น ดูจากตลาดพันธบัตรนะครับ เขาก็อาจจะอาจจะตัดสินใจที่จะ จ่ายคืนเงินกู้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็อาจจะจ่ายค่าปรับนิดหน่อยนะครับ นี่คือสองทางเลือกนะครับ เอ่อ นั่นคือเรื่องที่หนึ่งนะครับ เรื่องที่สองเนี่ยคืออัปเดตเรื่องโปรเจกต์ใหญ่ของบริษัทก็คือ English Premier League นะครับ ที่เขาไปซื้อมา หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านสำหรับ หก ฤดูกาลนะครับ ที่ผ่านมาเงียบพอสมควรนะครับ ทำให้เรากังวลตลาดกังวลนะครับ หุ้นลงไปกองอยู่ข้างล่างนะครับ เอ่อ สิ่งที่เขาอัปเดตให้พวกเราฟังก็คือ เอ่อ ตัวพันธมิตรทางธุรกิจเนี่ยเริ่มที่จะเข้ามาแล้ว นะครับ จะประกาศตัวเปิดตัว รายแรกเนี่ยวันพุธนี้ วันพุธที่ ยี่สิบสาม เมษายน ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ น่าจะเป็น เทลโครายใหญ่นะครับ แล้วก็กำลังพูดถึงเม็ดเงินสปอนเซอร์ที่จะเข้ามาเนี่ยปีแรกนะครับ หนึ่งพัน ล้านนะครับ ก็ถือว่า ค่อนข้างเยอะนะครับ เอ่ กลุ่มที่สองนะครับเป็นกลุ่มพวกสินค้านะครับอ่าก็ดูคุยอยู่เป็นเครื่อง พวกเครื่องดื่มนะครับแล้วก็พวกเรื่องรถจักรยานยนต์นะครับรถยนต์ต่างๆนะครับ กลุ่มที่สามก็เป็นพวก Media Partner นะครับก็คุยอยู่พวก Out of Home นะครับอ่าโรงหนังอะไรหลายๆอย่างนะครับ คิดเร็วๆเนี่ยเอ่อถ้าทาง Telco เข้ามาพันล้านเนี่ย กลมๆเนี่ยผมว่าสปอนเงินสปอนเซอร์น่าจะเข้ามาไม่ต่ำกว่า พันห้าร้อย นะครับ
อืม
เอ่อ พันห้าร้อย เนี่ยถ้าเอา หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านที่เป็น ค่าใช้จ่ายของ อี พี แอล เนี่ยหารหก หกคือหกฤดูกาลนะครับ ปีหนึ่งประมาณ สามพันสองร้อย นะครับบวกกับดอกเบี้ยอีกนิดหน่อยก็ประมาณสัก สามพันสี่ร้อย สามพันห้าร้อย นะครับ เอ่อดังนั้นเนี่ยถ้าได้สปอนเซอร์มา พันห้าร้อย เนี่ยผมว่าก็เกือบครึ่งหนึ่ง นะครับของเงินที่จะต้องจ่ายนะครับก็ถือว่า Project Feasibility เนี่ยน่าจะดีขึ้นเยอะนะครับ เรื่องที่สองของ อี พี แอล เนี่ยคือเรื่องของลูกค้านะครับแน่นอนเอ่อ คนที่เอาเงินมาจ่ายสปอนเซอร์เนี่ยต้องคาดหวังถึงฐานลูกค้านะครับ เอ่อเขาก็พยายามอธิบายให้เราฟังว่า ตัว fan base ของ อี พี แอล เนี่ยมันค่อนข้างเยอะ แต่ fan base ที่จ่ายเงินในปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างน้อย นะครับ
อืม
หน้าที่เขาก็คือทำยังไงให้คนที่ จ่ายของคนอื่นเนี่ย มาจ่ายของเขา ที่ราคาที่ value for money มากกว่า แล้วก็คนที่จ่ายผ่านช่องทางธรรมชาตินะครับ มาจ่ายมาเป็นลูกค้าของเขาอันนี้คือโจทย์นะครับที่เขาต้องทำนะครับ เอ่อสิ่งที่เขาประกาศก็คือเขาประกาศลดค่าธรรมเนียมรายเดือนนะครับสำหรับการดูทุกแมตช์นะครับของ True เนี่ย ถ้าไปดูมันจะมีดูหนึ่งแมตช์ต่อสัปดาห์ปีเดือนหนึ่งดูได้สี่แมตช์นะครับ
อืม
ดูทุกแมตช์เนี่ยแพงมากนะครับแต่ของเขาเนี่ยดูทุกแมตช์เนี่ยเดือนหนึ่งจากสี่สองเก้าลงมาเหลือสามสองเก้า นะครับ เอ่อมีกะด้วยราคาที่ปรับลงเนี่ยทำให้เขาปรับตัวเป้าของลูกค้าในปีแรกเนี่ย จากหนึ่งล้าน sub ขึ้นมาเป็นสองล้าน sub นะครับ ในสามสองเก้าเนี่ย เอ่อผู้บริหารมั่นใจว่าจะสามารถดึงลูกค้าส่วนที่จ่ายนะไอ้ช่องทางธรรมชาติมันมีทั้งจ่ายและไม่จ่ายนะ ไอ้คนที่จ่ายผ่านช่องทางธรรมชาติเนี่ยน่าจะมาส่วนหนึ่งถ้าอยากได้คุณภาพของภาพที่ดี ดูแบบ โฟร์ เค มีพากย์ไทยดีๆนะครับมีมี pre match มี post match อ่า event เนี่ยแล้วมีแถมยังมีการจับฉลากจับรางวัลนู่นนี่นั่นเนี่ย เอ่อก็ก็น่าจะพอดึงได้ในส่วนหนึ่งนะครับ เอ่อแล้วก็ยังป้องกันไม่ให้ ผู้ เจ้าของลิขสิทธิ์เจ้าเก่าเนี่ยที่มีฐานลูกค้าอยู่ประมาณล้าน นิดๆเนี่ย เอ่อตอบโต้ด้วยนะครับดังนั้นเขาก็มองเกม ลึกลงไปนะครับมากกว่าครั้งแรกที่เคยคุยกันนะครับ ในแง่ของไทม์ไลน์นะครับ ตัวผู้สนับสนุนสปอนเซอร์เนี่ยแน่นอนก็คือวันพุธนี้ประกาศรายที่หนึ่งนะครับก็เดาเดากันไม่ยากเนอะว่าเป็นรายไหนนะครับ เอ่อแล้วก็ที่เหลือน่าจะมาในช่วงของเดือนพฤษภานะครับเดี๋ยวเราก็รู้กันผมว่าการประกาศสปอนเซอร์ถ้าเป็น Big Name นะครับ แล้วแล้ว แล้วมี Exclusivity นะครับผมว่าความมั่นใจก็จะเพิ่มมากขึ้น เรื่องของการออกแคมเปญนะครับเพื่อจะดึงฐานลูกค้าเนี่ยจะเริ่มต้นวันที่ ยี่สิบ มิถุนาอันนี้เป็นกฎของ อี พี แอล นะก็คือหลังจากฤดูกาล ล่าสุดเนี่ยจบเนี่ยเดือน
สองสี่ทับสองห้า ปิด อ่า
อ่าเนี่ยถึงจะเริ่มทำการตลาดได้นะครับ แล้วก็ฤดูกาลใหม่จะเปิดวันที่ สิบหก สิงหานะครับดังนั้นก็มีเวลา นะครับประมาณสักสองเดือนไม่เต็มนะครับ ความเห็นของเรานะครับเอ่อดูในแง่ของราคาหุ้นก่อนนะครับถ้าดูราคาหุ้นของ JAS เนี่ยก็ปรับตัวลดลงมาตลอดทางนะครับ จากเรื่องของตัวความไม่เชื่อมั่นของ อี พี แอล นะครับประกาศดีลใหญ่ตอนแรกหุ้นขึ้นแต่ผ่านเวลาทอดยาวออกไปเนี่ยยังไม่ประกาศสปอนเซอร์สักที นะครับเอ่อก็มีเรื่องของความมั่นใจก็เริ่มลดน้อยลงนะครับ เอ่อราคาหุ้นลงมาจาก สองจุดสี่สี่ บาทก่อนประกาศ อี พี แอล นะครับลงมาเหลือ หนึ่งจุดห้าแปด บาทนะครับ แล้วก็ลงต่อไปอีกหลังจากที่ เจ ที เอส Default นะครับจาก หนึ่งจุดห้าแปด บาทลงไปเหลือ หนึ่งจุดสองเจ็ด บาท ก่อนที่จะมีการ ปรับตัวขึ้นมาเล็กน้อยนะครับหลังจากที่ตลาด rebound ขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งจุดสามแปด บาทนะครับราคาลดลงไปค่อนข้างเยอะเราพูดได้ว่าราคาลงไปกองอยู่ข้างล่าง ดังนั้นเนี่ยการที่ประกาศข่าวดีเข้ามาจาก อี พี แอล ซึ่งเป็นโปรเจกต์ใหญ่ do or die เลยโปรเจกต์เนี้ย นะครับทำให้เราเชื่อว่าจะเกิดการเก็งกำไรขึ้นมานะครับ เอ่ออาจจะไม่ต้องซื้อรีบซื้อมากนะครับแต่ว่าก็ถ้าจะคนจะซื้อเนี่ยก็ต้อง พร้อมที่จะเข้าและพร้อมที่จะออกให้ทันนะครับกับดีลของที่จะประกาศออกมาในวันพุธนี้แล้วก็เรื่องของดีลต่างๆที่จะตามมาในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้านะครับ อย่างไรก็ตามนะครับถ้ามองระยะยาวเนี่ยเรายังระมัดระวังอยู่นะครับสำหรับหุ้น JAS นะครับเราอยากให้รอสองเรื่องนะครับ เรื่องที่หนึ่งเนี่ยการประชุมผู้ถือหุ้นกู้ของ เจ ที เอส ในวันที่แปดพฤษภาดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับแต่ก็เอาชัวร์ดีกว่านะครับ เอ่อเอาเอาให้มันผ่านให้มันรู้เรื่องว่าตกลงเนี่ยผู้บริหารเขา ตัดสินใจว่าจะทำยังไงแล้วผู้ผู้ถือหุ้นกู้เนี่ยมีความเห็นยังไงนะครับ อันที่สองเนี่ยก็คือเรื่องของการมีสปอนเซอร์เนี่ยมันเป็นสัญญาณที่ดี แต่มันยังไม่ได้บอกว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยมันจะ feas แน่ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิ่งที่เราให้ความสำคัญมากกว่าก็คือจำนวนลูกค้าที่จะไหลเข้ามาไม่ว่าจะไหลเข้ามาจาก ผู้ได้รับสิทธิ์ในปัจจุบัน แล้วก็ไหลเข้ามาจากช่องทางธรรมชาตินะครับ จำนวน ขั้นต้นที่เราเชื่อว่าต้องเห็นสำหรับฤดูกาลแรก
อืม
ไม่ใช่ฤดูกาลแรกด้วย สอง อาทิตย์ หลังจากเปิดฤดูกาลแล้วกัน เราให้เวลาแค่ สอง อาทิตย์นะ หมายความว่าเปิดฤดูกาลเป็นแรกไปแล้วเนี่ย
อืม
ให้เวลา สอง อาทิตย์เนี่ย ถ้าลูกค้าที่จ่ายเงินเข้ามาไม่ถึงล้านเนี่ย เราคิดว่า fail แน่ๆนะครับ แต่ถ้าเกินล้านเนี่ย ภาพก็เปลี่ยนนะครับ ถ้าบอมเปิดตารางที่แล้วเนี่ย ตารางที่หนึ่งเนี่ย จะเห็นว่าเราก็ใส่ไว้ในปีแรกเนี่ยประมาณล้านหนึ่งนะครับ
อืม
นะครับ เอ่อ ซึ่ง ซึ่งถ้าไม่ได้ตามที่เราคาดไว้เนี่ย อันเนี้ยตัวเลขเรามันก็จะไม่ถูก ตอนนี้เราให้มูลค่าส่วนเพิ่มของโปรแกรมนี้เนี่ย เอ่อ ถ้าบอมเลื่อนลงมาในตารางที่สองนะ นะครับ มูลค่าส่วนเพิ่มของ อี พี แอล เนี่ยจะอยู่ที่ แป๊บนึงนะ เอ่อ อี พี แอล จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดแปด บาทต่อหุ้น หรือประมาณหกพันห้าร้อย
อืม
บาท อันนี้ส่วนเพิ่มนะ จากเงินที่เขาจ่ายออกไปเพื่อจะซื้อ ซื้อ ซื้อ หรือซื้อสิทธิ์เข้ามานะครับ ก็ถ้าได้ หนึ่ง ล้านก็จะได้ ศูนย์จุดเจ็ดแปด ถ้าได้มากกว่า หนึ่ง ล้าน ความน่าสนใจมันคือ เอ่อ อัพไซด์ มันจะทวีคูณนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าไอ้ หนึ่ง ล้านเนี่ย ไอ้ หก หกพันห้าร้อย ล้าน หรือ ศูนย์จุดเจ็ด บาท เจ็ดแปด บาทต่อหุ้นเนี่ย มันวิ่งผ่าน Fixed Cost มาหมดแล้ว อ่า Fixed Cost มันคืออะไร คือค่าสิทธิ์ คุณจะได้ หนึ่ง ล้าน คุณจะได้ ห้าแสน คุณจะได้ สอง ล้านเนี่ย ค่าสิทธิ์เท่ากันนะครับ ดอกเบี้ยนะครับ ไม่แตกต่างกันนะครับ เอ่อ ค่าเกี่ยวกับการดำเนินการไม่ได้แตกต่างนะครับ อาจจะมี variable cost บ้าง ก็คือค่าที่ต้องไปจ่ายให้กับโมโนนะครับ ในการที่จะบริหารจัดการช่องทางนะครับ ก็ดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่าถ้าเกินล้าน เกินตัวเลขของเราไปเมื่อไหร่เนี่ย เราจะเห็นราคา JAS เนี่ยน่าจะวิ่งปู๊ดเลยนะครับ เราเชื่อว่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับ เอ่อ เราก็ยังแนะนำแค่ถือนะครับ สำหรับตัว JAS นะครับ เชื่อว่ามีแรงเก็งกำไรในระยะสั้นนะครับ แต่ก็อยากให้เก็งกำไรกันแบบระมัดระวังนิดนึง ยังมีชนักติดหลังกันอยู่บ้างนะครับ ราคาเป้าหมายของเรานะครับ จาก สองจุดศูนย์แปด บาท ลงมาเหลือ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด บาท ลงมา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลักๆที่ลงมา ห้าเปอร์เซ็นต์ มาจากราคา บิตคอยน์ ที่ปรับตัวลดลงนะครับ แล้วก็ตัวการขายเงินลงทุนของ สาม บี บี ไอ เอฟ ในช่วงที่ผ่านมาที่ขายต่ำกว่าราคาที่ซื้อเข้ามานะครับ ก็ของผมมีประมาณนี้ครับ
ได้ครับผมเสริมให้พี่วิสุทธ์นิดนึงนะครับก็พรีเมียร์ลีกฤดูกาล ยี่สิบห้าทับยี่สิบหก นะครับจะ start match วันเสาร์ที่ สิบหก สิงหาคมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงประมาณนั้นแหละนะครับหลังจากประมาณกรกฎาต้นสิงหาเนี่ยแหละเป็นช่วงของการโปรโมท marketing แบบเต็มที่แล้วนะครับแล้วก็จะมาดูว่า หนึ่ง คือเขาจะได้ subscriber มากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ว่าในระยะสั้นๆนะครับก็ใช้คำว่าราคาหุ้นเนี่ยมันมีอยู่สองมุมนะครับมุมหนึ่งเลยอันนี้ผมไม่นับ เจ ที เอส นะถ้าสมมติเขาเคลียร์ เจ ที เอส ได้คือเรื่องหนึ่งแต่ว่าในระยะสั้นๆก็จะมีอยู่สองเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องตัว cost ก่อนนะครับว่าปีปีนึงเนี่ยสมมติมัน สามพัน ล้านนะครับหกปีมัน หนึ่งหมื่นแปดหมื่น หมื่นเก้าพัน ถ้ามันมีคนมาช่วย cost ตรงนี้นะครับซึ่งคาดการณ์ไว้ว่าอาจจะเป็น เป็นเครื่องดื่มเจ้าหนึ่งนะครับเป็นรถยนต์เจ้าหนึ่งเป็นสื่อเจ้าหนึ่งรวมถึงอาจจะเป็นเจ้าใหญ่ ไอ ซี ที เจ้าหนึ่งหรือเปล่าหรือในอนาคตเป็นอะไรก็ตามเนี่ยนะครับก็อาจจะสามารถ ลดทอน cost ตรงนี้ลงมาซึ่งถ้ายิ่งยิ่งลดทอน cost เยอะมันก็อาจจะเป็นบวกต่อตัว valuation เยอะส่วนหนึ่งแต่ในขณะเดียวกันพอเวลาวัดของจริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้แข่งกันที่ cost ลดนะครับมันเป็นแข่งกันที่แล้ว subscriber เนี่ยมันจะเท่าไหร่นะครับก็เนี่ยครับเราทำไว้ประมาณสัก เก้าแสน ถึง หนึ่งล้านแล้วก็ขึ้นไปเป็นประมาณล้านสามล้านเจ็ดล้านเก้า สองล้านนะครับเมื่อเทียบกับ ไอ เอฟ เอ report นะครับที่เปิดมาประมาณสักล้านสี่ถึงล้านห้านะครับแต่ว่าก็ต้องบอกก่อนนะว่ามันก็จะมีการปรับลดรายเดือนจาก สี่สองเก้า ลงมาเหลือ สามสองเก้า นะครับซึ่งอันนี้ก็พอเวลาราคามันมีการปรับตัวลงมานะครับก็อาจจะเห็นยอด demand ที่คนรู้สึกว่าเฮ้ยมันอาจจะช่วยมากขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตาม เจ ที เอส ก็ต้องก็ต้องดูด้วยเนาะว่าสุดท้ายแล้วคือบริษัทก็จะแก้กับปัญหาตรงนี้ยังไงนะครับพี่พิสุทธิ์ครับผมถามนิดนึง แล้วอยากรู้ว่าในเชิงของการสปอนเซอร์อะพี่ทางบริษัทเขาได้มีบอกไหมว่าจริงๆแล้วมันเป็นในลักษณะแบบหกปียาวเลยเหรอหรือว่าขอดูเป็นปีต่อปีอะพี่เพราะเพราะว่ามันมีความเสี่ยงเนาะบางทีแบบโอ้ถ้าหกปีมานี่มันสบายเลยอะแต่ถ้ามันได้แค่ปีเดียวหรือสองปีแรกอะมันก็ยังมีความเสี่ยงในอนาคตอยู่อะไอ้ที่เขาบอกว่าปีละ
ครับ อืม
สามพัน ล้านอาจจะมีคนมาช่วยประมาณห้าร้อย พันหนึ่ง พันห้าร้อยแบบเนี้ยมันเป็นตัวเลขปีแรกหรือมันยิงหกปีอะพี่
เอ่อ อย่างตัวเลขของค่ายมือถือนะครับที่จะมาช่วยเนี่ย อ่าเป็น
อืม
ตัวเลขปีแรกนะครับอ่า
อ๋อ
ซึ่งผมว่า
โอเค
ถ้า ถ้าปีแรกเขายอมจ่าย พัน ล้าน นะครับ เอ่อ ผมเชื่อว่าถ้าปี ถ้าเขาทำจำนวนลูกค้าได้ หมายความว่าไอ้ ไอ้ อี พี แอล เนี่ยมันขึ้นไป สอง ล้าน Sub เนี่ย
อันนี้ทำต่อละ
ได้จริง ๆเนี่ย เอ่อ ผมว่า
อืม
เอ่อ พัน ล้านเนี่ยอาจจะน้อยไปด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยได้
อืม
พัน ล้าน แน่ ๆ นะครับ เพราะว่าผมว่ามัน มันกำลังหมายความว่า เอ่อ คนที่เพิ่งมาทำใหม่เนี่ยประสบความสำเร็จกว่าคนที่ทำมาอยู่ในปัจจุบันเนี่ย ที่ทำมา สิบ กว่าปี ยี่สิบ ปีเนี่ย แล้วทำมาได้ลูกค้าประมาณล้าน Sub ต้น ๆ เนี่ย แล้วเขาทำได้ สอง ล้านเนี่ย ผมว่ามัน มันเปลี่ยน ภาพ เอ่อ ของอุตสาหกรรมไปพอสมควรนะครับ
โอเคครับก็โดยสรุปนะครับก็คือต้องบอกก่อนว่าหนึ่งราคาหุ้นมันลงมาแรงแล้วมันยังไม่ได้ถูกเก็งกำไรแต่ถ้ามันมีคนมาช่วยเรื่อง cost มันก็จะช่วยด้วยส่วนหนึ่งแต่ที่สำคัญคือมันคือ
อืม
top line เพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนสี่ถึงเดือนเจ็ดเนี่ยนะครับก็จะเป็นสองเรื่องนี้แหละยิ่งมีคนเข้ามาช่วยดูด cost เท่าไหร่ราคาหุ้นอาจตอบรับประมาณนั้นแล้วก็ถ้ายิ่ง
อืม
subscriber day one มาเท่าไหร่เนี่ยราคาหุ้นก็อาจจะตอบรับในเชิงนั้นระยะสั้นก็จะเป็นประมาณนี้นะแต่ว่าก็ต้องเก็งกำไรด้วยความระมัดระวังนะครับวันนี้ขอบคุณทางพี่พิสุทธิ์มากครับ